ระวังกันแล้วกันครับผม
สวัสดีครับทุกท่านมาชมกันต่อกับหมอลำ บี กิตติชัย
ขอพวกแดงส่งเสียงหน่อย
สมสุข เต้ยมันส่งท้ายกับ หมอลำ
เฮ้ เยอะไว้สายไว้ครับผม
ที่บ้านโพธา ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา
ไม่ยังนี่ ดาวขาวบอก
เชิญชมได้เลยครับ
บ่กินได้บ่
เวทีไฟแสงสีเสียงสุดอลังการ
บ่เราสีได้บ่บ่ไหวอีหลี
กับ ศรีสะเกษมิกซ์ซาวด์ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube SereeMusic Sound Light 2015 ด้วยนะครับ เชิญชมได้เลยครับ
กิตติชัยสมสุขครับผมฝากพี่ตอนน้องในช่วงนี้กันแล้วกันครับผม ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีครับผม เอาให้เพื่อของนะจ๊ะผม ขอบใจไปกับเสียงเป็นสำเนียงอารมณ์วอนจากใจในใจขอวอนอารมณ์หมดแรงแฟนหลายปีที่เราใช้เป็นไปในความโอ้ชอแรงใจมากลงห้าวรอคงยังสักเติมพนา มา ตามสัญญาบอกกล่าวสร้างความเป็นสุหันมาขอผู้สุคนที่ปาก ที่ข้ากลับมาเป็นเพียงดังคือเขา มามีนี้ผลงานเมื่อไม่ขอแรงใจจังเอาเก็บไว้อย่าปล่อยลาฝากเสื้อไว้คือก็จะเป็นชาให้เป็นดาวที่พระเสกอย่าอ่อนแรงอย่าแรงหลัง ยกมือขอขอบคุณที่คอยช่วยหนุนเชียร์เป็นที่ช่วย ขอบคุณเจ้าภาพสัตยาท่านเมตตาไม่เคยเล่น ขอบคุณนะแฟนหญิงแฟนชายในน้ำใจยังบอกแบ่ง ขอบคุณครับ กี่ปีที่ยังรับใช้จะนานแค่ไหนก็แฟนอย่าลา ขอบคุณความรักความเมตตาป้านามีตั้งแฟนทุกคน ที่ใจลงอ่อนใจร้อนเธอสิลงคนละสักแฟนเหลือคอยยกห่างใช่น้องก็เพียงแต่ยามฝนแรงแรงแต่ยามนี้หมดงามใส่แฟนอย่าลดลาห่วงหาประมาณเพียงวันละปีแดดปีคนละละหลังยังหวดมาพอคือตัวยังมาได้เอาผมเอาเสียนอนเพราะไอ้ทั้งไอ้ตัวนี้ฝากเสียเอาไปคือก็เดินไปจากกินละที่ใช่วันละแฟนแต่สิเลือกเดินทาง บางวันก็ได้ลาแต่ด้วยศรัทธาในใจของแฟนๆทั่วแดนไม่ว่าชิดเด เกิมจากไรเพียงไรไม่วัน ด้วยใจที่ยังรักและผูกพันโอ้เราวันเมื่อไรจะย้อนมา เน้นหากแฟนยังไม่ลาจอ กิตติชัยขอ เชื่อนี้โปรดชังลา ขอบคุณและแฟนที่รักผู้ชมตลอดมา หากเมตตาเชียร์พองยังมีตลอดไป ขอแฟนให้ได้ไปเห็นต่อขอความคุณหมูเจ้าสถานท่านผู้สุข ขอพักสนถึงก็เดินไปตามเป็นที่ใจวันแม่ ทั่วแดน แล้วเลือกน้อง ฝากไว้แล้วกันครับผมปีกิติชัยสมสุขครับผมน้องคำเก่านะครับผมฝากทีมงานไปแล้วกันครับผมอาการมีงานไปใส่ปัญหาครับผม หรือว่าโทร 0640578067 นะครับผมหรือติดต่อประสานงานได้ทางทีมงานเป้งทีมมาสินนะสำนักงานธุรกิจบันเทิงด้วยกันแล้วกันครับผมนะ ฝากน้ำพี่น้องๆมาอีกสักคนหนึ่งแล้วกันครับผมมีการมีงานอย่าลืมกันแล้วกันครับผมนะหรือว่าโทร 0640578067 ติดต่อขอน้ำบัตรในด้านหลังเวทีเด้อพี่น้อง รับสิ่งรับยาโชว์แอลหักเครื่องช่วงเดิมเด้อ แม่หมอสู้เขา เฮ้ นะครับผมสำหรับผู้เฒ่านะครับผมขอรับรองมา เดี๋ยวจัดให้กันแล้วกันเด้อแม่เด้อจะข้าวใจเย็น เฮ้เฮ้ เจ้าที่นอนนาเวทีเด้อ ดีแล้วพี่น้อง ไปมาสุกอยู่ในเมืองป่านี้มีแต่แดดกับฝนครับผม สุกเมืองป่ามีแต่แดดกับฝนสุกเมืองคนกินเหล่าแล้วกับปอดกินโมโหบ่เสียแบ่งผู้คนขาย และเพิ่นว่าลูกกับเมียอยู่บ้านสิกินกี่จะสั่งมันซะเลย ดาวสาวหางเครื่องเจ้า สวัสดีครับผมขอบคุณเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานนะเสียที่คนบ่อยน้ำบ่ไฟอาบปานไหน ทีมงานสีสะเกตมิกซาวครับผม ปรบมือน้องนั่งหางเรือ หกสาวก็ แดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวย ทีมงานปอปุ๊บแดน ขอบคุณครับผม ไม่เห็น บางเอย แม่นยังเยอะมาเถอะเนี่ย บักปามเอ้ยบักปามกูมึงน้ำหาเด้อบักปามเด้อ มึงอยู่ใส่บักปาม โอ้ยนอนจะแม่นประกาศหาหมูเนาะสู จังหน่อยกับประกาศหาเมียนะคอยว่า พร้อมด้วยสุดยอดอาจารย์นักดนตรีครับผมฟ้าสางการดนตรี บีกิตติชัยสมสุขครับผมผมมีอย่างมาฝากมาตอนพี่น้องนอกจากเสียงร้องเสียงลำเสียงพิณเสียงแคนอวยพรทีมงานเจ้าภาพพี่น้องด้านหน้าเวทีให้ในช่วงเดิมๆนี่ก็แล้วกันครับผม ขันอยากให้มือกลองวงแฉหลายๆนี่ต้องมีการอาฉีดเด้อผู้สาวเด้อ อาฉีดแล้วเนี่ยจัง20จัง20ผู้สาวยัน10พยานภาษาเงิน20 บาทซื้อๆให้เป็นพันแล้ว ก็คือหัวเราบ้านอาบน้ำ เอาสักวันพี่น้อง โอ้สู่ชีวิตทางอีหลีว่ะ นะ คือแล้วเอ้า จับมาอาจารย์เมื่อฟังจำ วันนี้มีหมอลำในคืนค่ำนี้มีงานเจ้าภาพตั้งวานให้ตัวผมนั้นมาหลอกแม่หมู่เฮารถว่าเจลาฟังเสียงพิณและเสียงแคนอีสานกันมาแอนเป็นชาวเป็นอย่างแสนดี อ้าวฮานี่ฮานี่เด็บเด็บพ่อหมอนเด็บพ่อเสียพ่อแบบยาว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 ลำทั้งยาวนั่นบ่ต้องละลำบอกบ่มันต้องทำนั่นละยันคนเดียวน้องมาฟังลานไปพอกันไปพอละจะไม่วันนี้มุงงานเดี๋ยวคนลงคนละป่า ป่าสันทายาพอยาพอยาพอเด้อนางเด่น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 เด้อ เฮ้ย เศร้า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  โอ้ยจากมาเดาจะมาเดาคอยเดาที่แห่สู นั่นหนาเวทีน่ะเขาเดาแห้งกว่าสูทั้งเทิงเวทีอีก เนี่ยเบิ้งที่แหลมผู้สาวซ้ำหน่อยน่ะเขาเดาแห้งกว่าอีก เนี่ยเบิ้งเขาเดาเด้อบัดนี้เบิ้งเขาเดาหนาเวทีน่ะเบิ้งจังไหนเขาเดาจังไหนให้เห็นตามเขา
ไอ้
ว่าจังไหนล่ะ
มันบ่พอเรา
โอ้ยตอนนี้มันเกินแล้วตอนนี้
แดนเซอร์ทีมนี้มันบ่พอเรา
มาเบิ้งหน้าเวทีนี่เขาเดาจังไหนอาจารย์นักดนตรีมาเบิ้งน้องนั่งหางเครื่องกันหน้าเวทีเดา ให้เบิ้งกัน เด้ นางเอียง เดือดัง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 หนึ่งสองสามสี่ดูมีห้างเรื่อง เศร้าเศร้า อันทั้งนั้นก็เด้าโพด ว่าแม่นเบาหวานขึ้นทั้งนั้นก็ได้ ฮะเอาไหมบ่ เดี๋ยว ซุ่มเด็กน้อยหนีหนีซุ่มเด็กน้อยหนี สีเบิ้งซุ่มเท่าเท่าเด้า <laughs> โอเดโนนางเอีย เดิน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 เตียงฮะ ฮะ ตำรวจ มาจับคนในเด้อนี่แต่มาจับคนในเด้อ กระเทยเมายาคุม โอ้ยจะได้มาเดาคักเดาแน่แถว อ่ะ ดูเขาเป็นตัวอย่างนะ แดนเซอร์ฟอร์ฟุกแดน เรียงแถวหน้ากระดาน เรียงแถวหน้ากระดานเรียงแถวหน้ากระดาน เรียงแถวหน้ากระดานนะจ๊ะหนูจ๋า วันนี้ใครเด้งดีใครเด้าดีพี่จะให้เอาผัว เด้งไม่ดีเด้าไม่ดีไม่ให้เอาผัวแถมหักเงินค่าตัว ได้ไปสูได้ไป ผู้ใดงามนั่นอยู่หัวแถว ผู้ใดขี่ไล่นั่นอยู่ท้ายแถว คนนั้นท้ายแถวทั้งบุญบอก อะ แดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยทีมงานฟอร์ฟุกแดนจากอำเภอราศีสไล จังหวัดศรีสะเกษ เป็นจังไหนมึง พ่อสีดาวไปสู่ เอ้า บอกแล้วว่าอย่าให้มันกินเหล้าขาวเยอะ มันกินเหล้าขาวเยอะแล้วมันหลวงแล้วเห็นไหมนั่น มันจะหย่างลงเวทีแล้วนะ นะ เอาไปสั่นนั่นแหละพ่อให้อาจารย์นักดนตรีได้เศร้ามีแห้ง อ้าวหนึ่งสองสามโอเดโนนางเอ้ยดึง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 สองสามสี่ดู เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อน ไอ้ยานคือคลิปมือนั่นอีก มันสิหงายตึมลงนะ ครับผม ไปสู่คือมาดูเถอะ ฮะ คิดน้ำเมียเพลิน เบ้ามานี่ขอเพลงนี่คืออยากสีแต่เมียเพลินมาสักหน่อย บักฮุกขี่อยากสีแต่เมียเขา เอาไหมเอาไหม เอาใหม่เอาใหม่ลูกมาเอาดีๆเอาสวยๆเอาสวยๆอ่ะ แดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยครับผมเรียงแถวหน้ากระดาน โอเดโนนางเอ๋ย เด้อนางเด้อนางเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ แก้วต่อไปอาจารย์นั่งนี้ไป แล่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 ก็ละ หันทางผิด หันทางผิด หันทางไม่ หันทางไม่ แดนเซอร์คนสวยแดนเซอร์คนสวยให้เธอตั้งใจเด้าให้เธอตั้งใจเด้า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  ป๊าด ตึบเลย เอาจวดต่ออาจารย์น้องตีไปวิ่นหัวแล้ว โอ้ยสูเศร้าเด้อจังสีเด้อเศร้าเด้อ ขันบ่หลงบ้างนี่ตึบเลย ถ้าเมื่อยไปเมื่อของ เป้าซื่อๆนี่นะ มันยังอ่ะ ว่าเป็นผีเขาบ่ เอาปกติ ลานขอย่อได้ละแม่นยองยองลำลองลาว ชม สมเกียรติสมศักดิ์ศรีงานวันนี้ไม่บกพร่องแขกเหลือมากมายใกล้คอคอยรับรองในเอียงดูดีอยากเห็นคนที่ใครคนรักใครไม่นายนี่มาช่วยงานด้วยดีมีไมตรีดีต่อกันเจ้าภาพกับบทหนังคงในนังเรื่องในงานขอบคุณนั้นตอนบรรณาที่เจ้าภาพนั้นชอบ ให้เจ้าภาพนั้นจงเจริญ ให้มีเงินมีเงินเนี่ยขึ้นเงินใส่บางอันใดอันใดไก่ใดของขอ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 ขอแล้วก็เป็นเธอใส่ใส่ละหาใดของพันให้ได้บ้านหลังทอสาราพินาทั้งกวนทั้งสละไก่ผู้นะไอ้บนส่วนเรื่องละเป็นโตคำโตคำมานั่งเห็นคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อมีคนเดินมาเป็นพ่อหมอห้ามมองตรงที่เขาบอกเขาของใครดีกับเป้เป็นตัวเออพวกเธออยู่ในเงินชาวบ้านคนตรงหน้า ต่อมาขอให้เอาเงินต่อต่อเงินต่อมาสิขอ ไอ้เอ๋เอาไว้เส้นตำเพ แม่นมาเจ้าภาพนั้นนอนหลับปันละให้รวยขอให้รวยให้จบสวยปันดันอย่ามีเจ็บให้ไปผ่านอย่ามีมันมาพันผจญให้ความทุกข์ต้องให้เป็นคนละสบายกายใจมีหลานมีลูกมีลูกจงอย่าสิชนะให้เป็นมาน้อยสนใจเป็นคดีละทั้งหญิงและชายให้เจ้านั้น มาโถ โอ้ดีบัสไอโม ขอบคุณพี่น้องนานาเป็นที่สุขสุขคนกันแล้วกันครับผมอันนี้ขอบคุณนักวันน้ำใจครับ แม่ข้างนะสิจันให้ได้หลานได้ใจเย็นๆเด้อ อะไรครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวจัดให้นะ สุขเอ๋ยเจ้าสุขีมันสุขเอ๋ยเจ้าสุขีมันนั่นปันใน นั่นตั้งแต่แก้วพลังพันมันหายอย่าให้มีให้เราพี่ทั้งของของที่ยกไว้สองเต็มกับมือสองเต็มเหลือเปลืองเหลือใส่ เงินเหลือใส่ เอาพอได้ดีพอได้เลยครับผมพอได้ประเสริฐจงโดนบันไดให้คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพจงมีอายุวันนะสุขะพลังคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองตลอดจนพี่น้องมาฟังน้องมารับมานี่ครับผมร่ำรวยร่ำรวยกันสุขสุขคนเด้อพี่น้อง เชิญเชิญ อาช่วงนี้อาจารย์น้องตีครับผมสโลฮะบองจอนบองครับผม หาบองซองมีเพลงสักก่อนครับผม เสียงปรบมือดังๆให้เจ้าของครับผม ขอบคุณพี่
เปิดซีนก่อน จำซีนมาได้
พรุ่งนี้แล้วเจ้าเสียเขาแต่งงานใจอายเหมือนถูกประหารเจ็บทรมานน้ำตาเปียกมอง100%อายนี้อกหักแน่นอน ว่าคนที่จะลั่นกลอน ห้องหอนอนไม่ใช่ ตัวเรา พรุ่งนี้เราต้องกลายเป็นผู้แพ้ หากจริงแต่โดนลอยเพ เจ็บปวดดวงเนเพราะเจ้าหนงเยา พรุ่งนี้แล้วแฟนเราต้องเป็นของเขา คำเชิญว่าที่เจ้าสาวบอกให้เรานี่ไป ช่วยงาน ช่วยงานเขาให้ช่วยงานลงมัว เป็นคนทุกหัว ลงหัวลาบก้อยวันงาน คาดไม่ถึง น้องเชิญเป็นมือสังหาร ฝึก ต้องไปชำนาญ วันงานน้องเอาบุญ เดียว พรุ่งนี้แล้วเจ้าเสียเขา พาพัน ส่วนอายเป็นมือสังหาร ทรมานเสียงนั้นโอ้แซวช่วยงานกินดอง ให้น้องเขาคันทุกแนว ตำแหน่งอายคนห่างแถวก็เป็นเกียรติแล้ว คือมือ อกหักบ่กล้าบอกผัว
โอ้ยหน้าเวทีเนี่ยมิตรภูลอยผัวมาเสียตัวเนาะ
โอเคครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม พรุ่งนี้แล้วเจ้าเสียเขาพาปัน ส่วนอายเป็นมือสังหาร ทรมานเสียงลั่นโหเซล ช่วยงานกินดอง ให้น้องเขาคันทุกแนว ตำแหน่งอายคนห่างแถวก็เป็นเกียรติแล้ว คือมือ สังหาร
เอาหลอกเพลงมือสังหารผู้ลังคนขึ้นห้องให้บัดเธอนี่ มันแมนอยู่บ่ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องดาราเวที สุขุสุขนกันแล้วกันเด้อคอยกินคอยเล่นคอยเมาครับผมมวยเซนโฮเซล โอเคครับผม ความรักเหมือนควันบุหรี่ โอ้ย โอเค ได้ อยากใช้ไทย เยี่ยม ช่วงนี้ครับผมพักเติมน้ำมันเครื่องเจ้าของจะข้าวครับผมใส่หนีใส่สินคุณแม่ผู้บรรดังฟังหลอกความล่ำสักข้าวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย โอ้ย ละสาธุเด้อ ออกจากบ้านให้เจ้าลมคุณทรัพย์เด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ ยามนอนหลับให้ฝันเห็นเลขสามโตไทย และให้ได้บายเงินล้านทำงาน มีตำแหน่ง สนุกนอนนาแบง เลี้ยงเศร้าไหลแต่เงิน และให้เจริญก้าวหน้า ล้นเลือนทวีคุณ สาธา ทาน ผู้ ทำบุญให้หังมีดีใด และไปทางใดคนอื่น ความสรรเสริญ มีสุข และขออวยพร ให้เจ้า ศรัทธาท่านผู้แต่งตาม เมนต้องอาการ สิ่งใด ให้ สมปราร จงแคล้วคลาดพลอยภัย ให้ หลีกหนี เทวดาฟ้าดิน ช่วย ปราณี ให้ กุศล ผล บุญนามา พา และกิตติชัยหมอลำจ้างเอาเสียงลำเป็นของทาน เกิดชาติหน้า ให้ได้ห่วง และเกิดชาติใดให้ได้ห่วงกองบุญท่านเจ้า กองบุญ เจ้า แม่นลา สวยาม โอ้ยเด้น้อย โอ้ยนา โอ้ยนา นี่น้อย อาสาธุเด้อพรใดดีพรใดเลิศพรใดประเสริฐเจ้าโดยบดาลคุณพ่อคุณแม่เจ้าค่ะจงมีอายุวันนาสุขาภละคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับผมตลอดจนพี่น้องมาฟังลองฟังลำนะครับโมนี่ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมากมีโดยเงินทองกันแล้วกันครับผมคิดหวังสิ่งไหนสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมให้ร่ำให้รวยกันสุขสุขคนครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีขอบคุณทางด้านคุณพ่อคุณแม่สุขุสุขคนกันแล้วกันครับผมที่มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทางด้านทีมงานนะครับผมบีกิตติชัยสมสุขครับผมต่อไปได้อีกจากคนหนึ่งกันแล้วกันครับผมบีกิตติชัยสมสุขพร้อมทีมงานวันนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีสุขุสุขคนเด้อครับผม